ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านนักลงทุนนะครับต้อนรับเข้าสู่ช่วงที่3ของรายการในวันนี้นั่งอยู่กับทางพี่บอลนะครับที่ปฏิภาคนวาวัฒน์สัปดาห์ที่แล้วมาบู๊ในส่วนของ
ครับ
Advance ที่ประกาศงบออกมาแล้วแบบสุดยอดมากๆก็คือ
ครับ
ทะลุทุกเพดานนะครับแต่มันก็มีอีกตัวหนึ่ง
ครับ ทะลุเหมือนกันเนาะ
แอบเล่นมาทั้งที่ยังไม่ประกาศงบในสัปดาห์ที่แล้วนะอันนี้พูดถึงสัปดาห์ที่แล้วก็คือตัว
ครับ ครับครับ ครับผม
True
ครับผม
โอ้โหนั้นขึ้นแรงกว่า Advance อีก
อา
นะขึ้นแล้วไม่ลงด้วย
ครับ ครับผม
ที่สำคัญนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนคงอยากจะรู้ว่าเอ๊ะอยู่ดีๆมาเล่นกันก่อนทำไม แล้วผลประกอบการที่ประกาศมาเมื่อวันศุกร์เนี่ยมันดีมากขนาดนั้นเลยเหรอคนที่ถืออยู่ ขายก่อนไหม หรือว่ามันจะไปต่อในมุมของนักวิเคราะห์เนี่ยมองยังไงเดี๋ยวให้พี่บอลวิเคราะห์ให้ฟังเลยครับ
ครับก็ก่อนที่พี่จะลงตัว True นะครับพี่เล่าให้อาทิตย์กับนักลงทุนฟังเนาะจริงๆถ้าเกิดว่าตามของเราอยู่ก็ชัดเจนนะครับว่าเราชอบ
ครับ
sector นี้
อืม
นะครับสวนทางกับทุกคนอยู่แล้วเนาะว่าปีนี้เรามองว่าการแข่งขันที่ลดลง
ครับ
นะครับมันจะมานำมาซึ่ง ARPU หรือว่ารายได้ต่อเลขหมายที่ปรับตัวสูงขึ้น
ครับ
นะครับและต้นทุนโดยเฉพาะต้นทุนเรื่องของค่าใช้จ่ายการตลาดและ SG&A นะครับจะทรงตัวหรือสามารถปรับตัวลดลงเพราะว่าก่อนอันนี้พอมันแข่งกันหนักมันก็ลงค่าการตลาดเกินจริง
อืม
นะครับพอแข่งน้อยมันสามารถจะลดค่าการตลาดได้นะครับและเป็นภาพว่าไตรมาส1ทั้ง True ทั้ง Advance ลดค่าการตลาดลงอีก
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นธีมหลักของเราคือการแข่งขันลดนำมาซึ่ง ARPU ที่เพิ่ม ค่าใช้จ่ายที่ปรับตัวลดลง
อืม
นำมาซึ่งกำไรที่มันออกมาอย่างที่เราเห็นว่ามันไม่ใช่ดีเพราะ Advance นะ
ครับ
มันเลยเถิดมาถึง True นะครับเพราะฉะนั้นเอาธีมใหญ่ก่อนว่าเราชอบ
อืม
sector นี้นะครับเราจึงเห็นภาพว่าทำไม
ครับ
Advance beat ทำไม True beat นะครับลงมาที่
อืม
True นะครับนักลงทุนจำได้ ว่า True คือ top pick ของเราเนาะ
ครับ
นะครับเราเชียร์ True มาตลอดเราบอกว่าปีนี้ True คือ top pick เพราะว่าธีมที่เรา push ตัว True คือธีม turnaround
ครับ
นะครับปีนี้เรามองว่าเขาจะมีกำไรในแง่ของ core profit นะครับทั้งปีนะครับเดี๋ยวเอาเป็นภาพก่อนนะครับว่าตอนนี้เรามีการ ปรับประมาณการนะครับตัวกำไรของ True แล้วก็ปรับ target ด้วยจาก 9.30 บาทมาเป็น 10.30 บาท
อืม
นะครับจากการที่เราเห็นเรื่องของ development ใน quarter
ครับ
1นะครับ ภาพก็เลยมีการปรับประมาณการคำถามแรกที่พี่คิดว่าทั้งอาทิตย์นักลงทุนอยากถามพี่คือว่าไตรมาส1มันดีขนาดที่เราต้องปรับประมาณการเลยเหรอ
นั่นน่ะสิ
นะครับ ที่ bottom line นะครับเขามี loss อยู่ นะครับถ้าเกิดนักลงทุนไปดูโอ้ยดูไม่น่าสนใจเลยทำไมมันยัง loss อยู่มัน loss อยู่ที่ 69 ล้าน
ใช่ครับ
นะครับแต่ถ้าเกิดเราดูไส้ในแบบวิเคราะห์เหมือนไตรมาส 4เลยนะครับจะเห็นว่ามันมี loss จากการทำการด้อยค่า
อืม
นะครับจากเสาที่ตัว True mention ตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่รวมกับ DTAC นะครับว่ามันมีเสาที่ทับซ้อนกันนะครับระหว่างเสาของ True กับ DTAC เขาจะลดตัวเสาพวกนี้ให้ลดลง 30%
ครับ
นะครับการลดลงแปลว่ามันต้องมีการทำด้อยค่าตัวสินทรัพย์พวกนี้นะครับถามว่าเหมือนไตรมาส 4เลยนะไตรมาส 4ขาดทุน 11,000 ล้าน
ครับ
แต่หุ้นขึ้น
ใช่
เพราะคนไม่ได้มองที่ตัว net แต่เขามองที่ตัว core
โอเค
นะครับเหมือนกัน imply เหมือนกันนะครับว่าไตรมาสนี้นะครับเราก็จะบอกว่า net เราไม่สนใจนะครับพอเราหักตัวไอ้ตัวการด้อยค่าออกเนี่ยที่ bottom line ของตัว True นะครับที่ในแง่ของ core เนี่ยเขา turn profit เลยนะครับ
ครับ
turn profit ที่767ล้าน ดีกว่าที่เราแล้วก็ตลาดมองว่าในไตรมาส 1เนี่ยเขายังจะมี loss อยู่ประมาณสัก400ถึง600ล้าน
พูดง่ายๆคือทางพี่บอลมองไว้ตอนแรกเนี่ย
ครับ
ไอ้ core profit เนี่ยยังไงมันก็ต้องขาดทุนอยู่
บางๆ
ประมาณสัก
400ถึง600 ครับก็ดีขึ้นกว่าไตรมาส
อ่า
4นะแต่ยังไม่มีใครกล้าฟันธงว่าเขาจะกลับมามีกำไร
อืมนี่คือคีย์
นี่คือคีย์
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นภาพก็คือว่าเดี๋ยวจะโยงไปที่ราคาหุ้นเนาะเอาตรงนี้ก่อนว่าพอมันเป็นภาพแบบนี้ปุ๊บมันดีกว่าที่คาดและอะไรที่มันทำให้ดีกว่าคาดถึงขั้นต้องปรับประมาณการก็ SG&A ที่เราพูดถึงนี่แหละ
ครับ
พอมันเป็นธีมของเราที่เรา push ปุ๊บเรามาเจอว่ามันดีจาก SG&A เพราะการแข่งขันที่มันลดลง
อืม
นะครับแล้ว True เนี่ย SG&A ดีไม่พอนะมันแปลว่า SG&A ของ True เนี่ยมันต่ำกว่าเอ้ยมันสูงกว่า Advance ด้วย
ครับ
นะครับนั่นแปลว่าอะไรครับมันแปลว่ามันมี room ให้ตัว True เนี่ย cut ตัว SG&A ลงมาเท่ากับ Advance
อืม
นะครับอาทิตย์คงถามพี่เหมือนเดิมว่าเฮ้ยมัน cut ได้ยังไงในเมื่อไอ้ตัวSG&A เนี่ยมันแบบเฮ้ยมันก็น่าจะแบบกลับไปกลับมา
ครับ
พี่ให้มองแบบนี้ว่า revenue Advance กับตัว True เท่ากัน นะครับถามว่าทำไม True จะต้องมี SG&A ที่สูงกว่า
อืม
Advance
ครับ
คำตอบง่ายแบบนี้เลย
แล้ว room ที่เขาจะลด SG&A ครับมันจะลดด้วยวิธีไหน
โอเค ค่าการตลาดเนาะถ้าเกิดว่าสูงก็ลดได้ธรรมชาติอยู่แล้ว
ครับ อา
นะครับเรื่องของแอดมินนะครับตอนนี้คืนตึกให้ตัวจามจุรีสแควร์แล้วนะ
อืมคือไม่ได้เช่าที่ตึกจามจุรีสแควร์แล้ว
ไม่มีแล้วนะ
ครับ
นี่คือตัวการลดค่าใช้จ่ายนะครับคนเราไม่ต้องพูดถึงนะครับอันนี้
อา
sensitive หน่อยก็จะประมาณนี้อะไรที่ทับซ้อนกันก็จะเอาออกเนาะ
อืม
มันก็จะมี room อย่างที่บอกว่ารายได้เท่ากันอาทิตย์รู้อยู่แล้วว่ามันสามารถจะลดต้นทุนพวกนี้ให้มาใกล้เคียงกับคู่แข่งได้คู่แข่งคือ benchmark คือ Advance
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น ไตรมาส 1เนี่ยมันลดมามากกว่าที่เราคาดคือเรามองว่ามันจะลดอยู่แล้วแต่มันลดมาใกล้เคียง Advance เลย
อืม
ตอนนี้ห่างกัน1ไตรมาสนะครับประมาณ 1,000 ล้าน
อื ก็แสดงว่ายังลดได้อีก
นี่ค่ะคือสิ่งที่
ไตรมาสละพัน
ถูกครับแต่มาละพันปีหนึ่งก็
อ๋อ
4,000
พูดง่ายๆคือถ้าเราเอา benchmark คือ Advance เนี่ย
ถูกครับ
บนรายได้เท่ากันแล้วเราก็คิดว่าเฮ้ยมันควรจะมี SG&A เนี่ยเท่ากัน
ถูกใช่
ก็คือยังสามารถลดได้อีก
ถูกครับ
ไตรมาสละ 1,000
ถูกครับ
นี่คือ upside อีกมุมหนึ่งที่พี่มอง
ถูกครับถูกครับ
อ๋อครับผม
ครับนี่ก็จะเป็นภาพนะครับว่าทำไมแค่เราเห็น SG&A ลดในไตรมาส1เนี่ยเราถึงรีบปรับประมาณการ
อืม
นะครับเพราะว่าเราเห็น benchmark ของ Advance ที่มันยังTrue เนี่ยสามารถลดมาได้เท่ากับ Advance อันนั้นคือข้อ1ข้อ2คือเราเห็นเทรนด์
ครับ
นะครับตั้งแต่เขารวมกับ True เนี่ยภาพของ SG&A คือหล่นมาโดยตลอด
ครับ
นะครับแสดงว่าทำจริง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเราเลยไม่รอรีเลยนะครับว่าพอมันเห็นที่เราต้องการเห็นเนี่ยในเรื่องของ SG&A เราเลยปรับประมาณการนะครับ
อืม
ตัว True เนี่ยตอนแรกเราทำ earning ไว้ที่ 1,400 ล้านสำหรับปีนี้
ทั้งปีนะ
นะครับทั้งปีนะครับเป็นกำไร
ครับ
นะครับเราบอกว่าเฮ้ยอาจจะมีกำไรเห็นในแง่ของคอมันไตรมาส2แต่มาตั้งแต่ไตรมาส1แล้ว
อืม
นะครับอาทิตย์คูณง่ายๆเลยนะครับว่า767ล้านเนี่ยคูณ4ก็อยู่ที่ประมาณนัก 3,000 กว่า
2 ถึง 3,000
นะครับ
2,000 ปลายอ่ะ
ครับ ประเด็นก็คือว่าพี่กำลังจะบอกว่าด้วยโมเมนตัมแบบนี้มันแปลว่าอย่างน้อยเนี่ยเราควรจะเห็น True เนี่ยมีกำไรทั้งปีสำหรับปีนี้เกือบ 3,000 กว่าล้าน
ครับ
นะครับซึ่งมันมาจาก SG&A เลยนะเพราะงั้นเราเห็นว่ามัน sustain ได้แน่นอนเพราะงั้นเราก็มีการปรับประมาณการขึ้นนะครับจาก 1,400 สำหรับปีนี้ขึ้นมาเป็น 3,100 นะครับปีหน้าพี่ปรับขึ้นจาก
ครับ
5,000 ขึ้นมาเป็น 7,000 นะครับอาทิตย์คงถามว่าเฮ้ยปรับขนาดเนี้ยมัน
อืม
realistic หรือเปล่า
ครับ
นะครับก็ต้องบอกว่าพี่ให้มองแบบนี้จริงๆพี่ให้มองตั้งแต่แรกอยู่แล้ว Advance กำไร 32,000 นะครับรายได้เท่ากันอย่างที่บอกเนาะ
ครับ ใช่
True เนี่ยตอนเนี้ยเอาแบบปีนี้เห็นภาพแบบนี้คือ 3,000 ถามว่าอะไรที่ทำให้ True ไม่สามารถไปที่ Advance ได้ก็คือค่าใช้จ่าย
ครับ
ที่ยังลดไม่ได้ถูกไหม
ครับ
นะครับสองตัวที่พี่บอกเลยว่าลดยากนะครับเอาแบบตรงไปตรงมา depreciation
อืม
นะครับกับเรื่องของไอ้ตัวดอกเบี้ยจ่าย
ครับ
นะครับสองตัวนี้รวมกันประมาณนัก
อืม
20,000 แปลว่าอะไรครับแปลว่า True เนี่ยมีรูมให้ขึ้นจาก 3,000 ไปเป็นหมื่นล้านได้สบายๆเลยนะ
อืม
เพราะงั้นถามว่าพี่เวอร์หรือเปล่า
ครับ
ไม่เวอร์แน่นอน
ครับ
นะครับมี room แน่นอน นะครับเพราะฉะนั้นภาพก็คือว่าเราบอกว่า True เนี่ยยังไงก็เห็นภาพของ earning แบบนี้มาดูที่ราคาหุ้นนะครับอาทิตย์มี2มิติของราคาหุ้นเนาะราคาหุ้นมันขึ้นมา 50% ตั้งแต่ต้นปี
ถูกต้อง
ถามว่าลุยอีกเหรอนะครับอันนั้น
นั่นสิ คืออย่างนี้พี่บอลคือ True เนี่ยถ้าใครไปดูหุ้นเซ็ตร้อยนะปีนี้นะผ่านมา
ครับ
4-5 เดือนเนี่ย
เข้าใจ
เขาที่หนึ่งนะ คือให้ผลตอบแทน 50% นี่คือที่หนึ่งในหุ้นเซ็ตร้อยเลยนะพี่บอล
ครับครับ
ทีเนี้ย ประเด็นเนี่ยโอเคมันออกมามีกำไรอย่างที่พี่บอลคิดแหละ
ครับ
มันจึงไปได้อีกเหรอฮะมันขึ้นมาเยอะขนาดเนี้ย
โอเค ถ้าอาทิตย์กับนักลงทุนจำที่พี่มาเล่าให้ฟังได้พี่บอกว่าราคาของ
ครับ
True เนี่ยมันหล่นตั้งแต่ประมาณ9บาทนะ
อืม
ลงไปเหลือ5บาทนะ
ใช่
มี2เรื่องที่ทำให้ลง1คือเรื่องผลประกอบการที่มองว่าจะกำไรแต่ไม่กำไร
อืม
นะครับ2คือเรื่องของการที่จะพยายามจะไปออกหุ้นกู้
ครับ
แล้วตอนนั้นตลาดหุ้นกู้แย่
อืม
ตลาดก็เลยกลัวว่า True จะออกหุ้นกู้ไม่ได้ พอออกหุ้นกู้ได้ราคาขึ้นมา7 บาทกว่าถูกไหมฮะ
อ๋อ ครับ ครับ
พอผลประกอบการทำท่าว่าจะมีกำไรขึ้นมา8บาทแต่ไม่ไปไม่เกิน8บาทเพราะว่ากังวลว่า จะยังไม่รีบกำไรตั้งแต่ไตรมาส1
อืม
8บาทมีอะไรอีก ที่จำได้ว่าวันที่ True เข้ามาเทรดในตลาดวันที่ลงวันที่แท็กก็วิ่งอยู่ที่8บาทกว่าแล้วขึ้นไป9บาทด้วยเพราะว่าคิดว่ามีกำไร
ครับ
ครับวันนั้นก็เลยต้องมาบอกว่าวันนี้เป็นวันเริ่มต้นนะ ที่กำลังจะเข้าตลาดแล้วมองว่าจะมีกำไรหรือไม่มีกำไร
อืม
พี่ให้8บาทคือราคาตั้งต้นนะอย่ามองว่ามันขึ้นมา
ครับ
50% 8บาทคือราคาตั้งต้นว่าตกลงแล้วจะมีกำไรหรือไม่มีกำไรตั้งแต่
อืม
quarter นี้และกำไรจะ sustain ได้หรือเปล่า
ครับ
เพราะงั้นมุมของพี่ก็คือว่า8บาทลุยเพราะว่ามันมากำไรแล้วจริงๆนะครับกำไร
อืม
sustain แน่ๆเพราะว่ามุมที่เป็นตัวผลักนะครับไม่ว่าจะเป็น ไอ้เรื่องของ ARPU หรือว่ารายได้ต่อเลขหมายก็ขึ้นนะครับ SG&A ลงแล้วก็มี room ให้ cut ต่อด้วย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นคิดว่ายังไงไปแน่
นี่คือตัว True นะ
ครับ
คือมองว่าขึ้นมา 50% ก็อย่าได้สนนะครับยังไงไปต่อแน่นอน
ครับ ถูกครับ
นะครับแต่ว่ามันเป็นศาสตร์และศิลป์นะนักลงทุนนะพูดง่ายๆคือถ้าวันนี้มันมีบางคนที่เขา take profit ลงมาเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่มีอ่ะคือซื้อได้เลย
ครับ ครับถูกครับ
คือเข้าไปรับได้เลยนะครับนี่คือในส่วนของ
ครับ
True ทีนี้มันมีเรื่อง impairment ที่มันยังเหลืออยู่ใน Q1 ที่มันเป็นตัวกดนะครับพี่บอล
ครับครับ
อันนี้มันใกล้จะหมดหรือยังมันแบบมันยังจะมีแบบนี้ไปอีกไหม
โอเค
หรือว่ามันหมดเกลี้ยงเลยใน Q1 ครับ
ครับ พี่เล่าให้อาทิตย์ฟังแบบนี้ก่อนว่ามันจะมีหรือไม่มีเอาโทษของ impairment ก่อนว่ามันควรจะลงโทษด้วยการที่ True มี impairment มอง impairment คือเรื่องของการที่เป็น negative หรือเปล่า
ครับ
นะครับ ถ้าเกิดว่าเราดูไตรมาส 4เนาะที่พี่บอกว่าเขาทำ impairment หมื่นล้าน
อืม
พี่เคยเล่าให้อาทิตย์กับนักลงทุนฟังแล้วว่า impairment เนี่ยมันนำมาซึ่งอะไรรู้ป่ะมันนำมาซึ่ง depreciation ที่จะลดลงในอนาคต
อา
มันลดจริงๆนะ
แล้วมันเป็นบวกด้วย
quarter 1 แล้วอย่างที่พี่บอกว่าตัวนี้ลดยากและตัวนี้มันทำให้ตัวกำไรของ True เนี่ยมันไม่สามารถวิ่งไปที่ Advance ได้
ครับ
เขาพยายามทำให้ลงมาใกล้เคียง Advance โดยการที่ไปเอาอะไรที่มันทับซ้อนออก
อืม อืม
DP ก็เลยจะมี room ให้ catch up Advance ได้เพิ่มกำไร
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นถามว่ามันแย่หรือเปล่าไม่ได้แย่เลยนะเพราะว่าอะไรที่มันทับซ้อนกันคือตอนแรกเรามี2บริษัทแหละ
ครับ
นะครับพอมันมีเป็นบริษัทเดียวมันก็ต้องกลับมาดูว่าอะไรที่มัน benefit บริษัทเดียว
อืม
การมีเสา2ต้นอยู่ใกล้กัน
ครับ
make sense หรือเปล่า
ครับ
ไม่ make sense ก็เอาออก
อืม
นะครับซึ่งอย่างที่บอกว่านำมาซึ่ง DP ที่ลดและต้นทุนในการ operate ก็จะลดนะเพราะว่าอาทิตย์เคยบริหารตัวเสา2ต้น
ครับ
network expense สูงมาก
อืม
นะครับตอนนี้ก็ลดลงมาแล้วเพราะฉะนั้นภาพคือ impairment ยังมีต่อนะครับไตรมาส2ไตรมาส3ไตรมาส4แต่เป็นปีสุดท้ายแล้วที่จะเห็นและโมเมนตัมคิดว่าจะน้อยลงเรื่อยๆครับ
โอเคนะครับ clear cut ชัดเจนนะพี่บอลนะ
ครับผม
แล้วก็ clear cut ชัดเจนให้กับนักลงทุนด้วยนะครับสำหรับใครที่มีอยู่ยังแนะนำถือต่อในระยะกลางยาว
ครับ
ใครที่ยังไม่มีถ้าวันนี้คนที่เขามีแล้วแบบ โอ้ย sell on fact ดีกว่าขายลงมาโอ้โหนั่นเป็นโอกาสดีเลยนะครับนักลงทุนในการเข้าซื้อแล้วที่สำคัญเราปรับเพิ่มคำแนะนำ
ครับ ถูกครับ
เขาเรียกว่าปรับราคาเป้าหมาย
ประมาณ ครับผมราคาเป้าหมาย
9.30 บาทเป็น
10.30 บาท
10.30 บาทนะครับสำหรับตัว
ครับ
True นะครับวันนี้ แนะนำว่าต้องซื้อนะไม่ใช่แค่ซื้ออย่างเดียวนะต้องซื้อ
ครับ
นะครับสำหรับตัว True
ใช่ครับ
นะครับ 10.30 บาทนะครับวันนี้ขอบพระคุณพี่บอลมากๆนะครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ